ไอ้หลัง
ว่า
ครั้งที่แล้วเป็นยังไงวะที่เราเอารถของมึงไปลองเนี่ยมึงรู้สึกยังไงบ้างวะ
รู้สึกว่ามันมันแรง
มันแรงใช่ไหมแต่คลิปนี้นะครับผมผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยซื้อรถมาใหม่อีกคันหนึ่งเว้ยมันมีอยู่หนึ่งคอมเมนต์บอกว่าพี่ทำไมพี่แบบว่าไม่ไม่ไม่ปั้นรถเอามาลองกับรถไอ้หลังผมต้องบอกก่อนเลยนะถ้าเกิดผมจะปั้นแข่งกับมันเนี่ยผมต้องเอาให้มันโหดกว่ามันซึ่งตอนเนี้ยของทั้งหมดที่ผมมีอ่ะอยู่ในรถไอ้หลังหมดแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบตลิเธียมกล่อง อี เอ็ม ร้อยล้อพันวัตต์เนี่ยอยู่ในรถไอ้หลังหมดแล้ว
ผมมาแล้ว
นะครับผมแต่ถ้าเกิดผมจะปั้นเนี่ยผมต้องซื้อใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องล้อแล้วก็กล่องแล้วก็แบตพวกเนี้ยต้องซื้อใหม่หมดเลยซึ่งราคามันค่อนข้างสูงนะแต่ว่าคลิปเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไปได้รถมาหนึ่งคันไปซื้อมามึงรู้ยังไหนว่ากูซื้อรถมาใหม่หนึ่งคันอ่ะ
ดูแล้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูดีกว่านะครับว่ารถที่ผมได้มาเนี่ยเป็นรุ่นอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะทำ step อะไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง TEE X สอง ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับไปเมื่อวานนี้นะครับก็เอารถไอ้หลังไปลองแล้วก็รู้สึกว่าเออพอใช้ได้พอใช้งานได้แต่เดี๋ยวเอาไปลองให้ดูใหม่เดี๋ยวจับ G ด้วยเนาะรอบหน้าเดี๋ยวจับ G กันว่ารถไอ้หลังเนี่ยจะวิ่งได้สักกี่ G เพราะว่าตอนนี้ผมชาร์จแบตไว้อยู่นะครับอ่ะมาพูดถึงรถคันใหม่ของผมก็คือรุ่นนี้นะครับไม่รู้ว่าชื่อรุ่นว่าอะไรเห็นเขียนว่า เค ที ตัวใหญ่ไป F เทพเลยนะครับก็
ทีนี้ไม่มีแบตเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่มีแบตรถคันนี้เป็นรถที่มีน้องคนนึงติดต่อมาบอกว่าพี่ช่วยซื้อรถผมหน่อยพอดีว่าผมร้อนร้อนเงินนะครับช่วยซื้อรถผมหน่อยผมจะเอาเงินแบบว่าไปจ่ายค่าไฟจ่ายค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกโอเคงั้นส่งรูปรถมานะครับส่งรูปรถมาแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็เลยตกลงกันว่าเอองั้นเดี๋ยวผมไปเอาเพราะว่ามันห่างจากบ้านผมเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็เลยโอเคตกลงกับน้องเขานัดวันกันไปเอามานะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับผมคิดว่านะโดยรวมก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับเพราะว่ารถคันนี้จอดไว้ค่อนข้างที่จะนานนะได้แบบว่าสอบถามแล้วสอบถามเบื้องต้นน้องเขาจอดไว้ประมาณปีกว่า อืมซึ่งแบตมันพังเลยจอดไว้นานขนาดนั้นไม่มีการชาร์จไม่มีการใช้เงี้ยแบตพังแน่นอนนะครับก็เลยได้แค่เฉพาะตัวรถเปล่ามานะครับก็เป็นรถที่ ถือว่าผมยังไม่ได้ลองเลยนะผมยังไม่ได้ลองเอาแบตใส่นะว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าพวกอ่าล้อพวกแบตพวกเอ้ยล้อพวกล้อพวกกล่องพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับยังพอใช้งานได้หรือเปล่านะครับ
ยังปั่นได้อยู่นะคันนี้
อ่า อะไรนะ
ยังปั่นได้อยู่
อืมนะครับยังพอปั่นได้อยู่แต่ว่าสนิมเยอะมากๆนะครับคันนี้สนิมเยอะจริงผมต้องบอกก่อนเลยสนิมเยอะมากนะครับดูดิ ดูเสียงล้อ ดูดิ อันนี้มันเป็นเสียงโซ่กับอ่าสเตอร์นะมันถูกันเห็นนะ เออมันเป็นรถค่อนข้างเก่านะดูดูดูภายในเห็นนะ ตอนแรกเก่านี้อีกน้องเขาเช็ดมานะครับเช็ดมามันก็ยังพอดูได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่เช็ดเนี่ยฝุ่นอย่างเงี้ยข้างในเนี่ย มันกังอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมดูข้างในตรงนู้น สนิม นะครับเพื่อนนะ สนิมเยอะมากๆนะครับข้างในผมไม่รู้ว่ายังโครงตรงไหนเนี่ยมันผุบ้าง เนาะไม่รู้ว่าโครงตรงไหนมันผุบ้างนะครับแต่เดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอามาใส่แบตดูแล้วก็ลองติดเครื่องดูว่ามันติดได้หรือเปล่าถ้าติดได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคผ่านแต่ถ้าเกิดติดไม่ได้เนี่ยพวกกล่องเดิมอะไรเงี้ยผมถ้าเกิดผมจะทำจริงอ่ะผมไม่ทำ step เดิมหรอกถูกไหมล้อเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยต้องต้องหมื่นวัตต์
ฮะ
<laughs> ล้อเนี่ยต้องหมื่นวัตต์กล่องเนี่ยต้องห้าห้าศูนย์ไปเลย อี เอ็ม ห้าห้าศูนย์ แบตสักเอาแบบเท่าไฟบ้านไปเลยไปสองร้อยยี่สิบโวลต์
โคตรแรง
แล้ว <laughs> เออนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวให้หลังยกออกมานะครับไอ้นี่ก็ห่วงแต่กินขนมผมก็โอ้ไหนมากินนี่ <laughs> เข็นออกมาเดี๋ยวเอาแบตใส่ดิว่ามันยังขับได้อยู่หรือเปล่าวะคันเนี้ยเดี๋ยวเอาแบตยี่สิบแอมป์ใส่เลยถ้าเกิดขับได้เนี่ยคือว่าโหสุดยอดเลยนะ ขาตั้งขาตั้งขาตั้งดันออกไปก่อนเออ โอ้โห ยางแตกด้วยดูดิ ยางแตก ยางแตกด้วยโหทั้งยาง
ไม่มีอะไรดี
ยางแตกแค่ยางหลังเว้ยแต่ชุดสีถือว่าโอเคนะสีแดงแบตที่เราจะใส่นั้นเพื่อนนะก็จะเป็นแบตยี่สิบแอมป์ชุดนี้นะเป็นแบตของผมเองเป็นแบตมือสองที่ผมได้เก็บเอาไว้นะครับส่วนแบตมือหนึ่งก็มีนะครับนี่เป็นแบตตรงรุ่นของจักรยานไฟฟ้านะแต่ว่าอันนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับ ก็เหลือเฉพาะแต่แบตมือสองตัวนี้ของผมนะครับแบตมือหนึ่งผมก็มีแต่ผมไม่ไม่อยากเอามาใช้เก็บไว้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเวลาลูกค้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวให้หลังถอดอันนี้ออกถอดถอดฝานี้ออกตั้งเอาตั้งเลย เดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้หลัง เปลี่ยนให้ดูว่าวิธีการเปลี่ยนแบตเนี่ยง่ายไหมไอ้หลังเนี่ยจะกลัวหรือเปล่าการเปลี่ยนแบตนะครับต้องมาดูก่อนเลยว่าถาดแบตเนี่ยมันสามารถวางได้กี่ลูกมึงคิดว่าวางได้กี่ลูกไอ้หลังสามลูกเต็มแล้วมั้งเนี่ย
สามสี่ลูกได้อยู่
เนาะอ่ะให้หลังจับวางเลย หลังจับแบตวางเลยสี่ลูกวางแนวไหนได้มั่งวะถือว่าถาดแบตมันค่อนข้างที่จะสั้นนะเพราะว่ามันติดที่ปั่นนะแต่ถ้าเกิดเราจะทำเนี่ย มันจะวางงั้นได้หรอ อีกแนวนี้แนวนี้ เออแนวนั้นดิดิได้ไหมสี่ลูก ผมคิดว่าน่าจะได้นั้นเพื่อนนะสี่ลูกแนวนี้ เดี๋ยวมาดูกันสี่ลูกแนวนี้จะได้ปะวะสายไฟครับ อ่ะ มาทับอีกอืม ได้ปะวะหลังเฉียดวะไม่ได้วะ ไม่ได้วะเพื่อนๆสามลูกเต็มละแต่สี่ลูกเอาวางไว้ได้อยู่เอาวางให้มันแบบค้ำสเตอร์ไว้แต่ว่าเราไม่ได้ใช้งานแบบหนักไง ถ้าเกิดเราวางถาวรแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า เอ่อมันจะเกิดความเสียหายเอานะครับแบตมันจะถูกกับสเตอร์แล้วมันจะพัง
ไม่ได้
วางไปเลยวางได้อยู่นะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยว ผมใส่ไว้เนี่ยแค่ใส่ไว้ชั่วคราวเฉย นะครับใส่ไว้ดูว่ารถเนี่ยมันจะติดหรือเปล่า นะครับเอาหลังพร้อมยังเนาะก่อนอื่นเลยนะครับเราเอาแบตใส่แล้วเราต้องหาสายไฟนะครับถ้าเกิดแบตสี่ลูกเนี่ยเราต้องหาสายอนุกรมสามเส้นนะครับอ่าเรามาหาสายก่อนสายผมก็น่าจะพอมีอยู่นะสาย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 อนุกรมแบบอันนี้หนึ่งเส้นเอาไม่ใช่ว่ะตอนนี้ผมได้ละให้หลังหาได้ละสามเส้นนะครับผมวิธีการอนุกรมแบตนะครับให้ได้สี่สิบแปดโวลต์นะครับสี่ลูกเนี่ยจะระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับวิธีการอนุกรมก็คือว่า ขั้วบวก เอ้ยขั้วลบหาขั้วบวกขั้วลบหาขั้วบวกนะครับก็สีแดงสังเกตได้ง่ายๆเลยอย่าเพิ่ง
นี้ปะ
เดี๋ยวไฟช็อตนะเว้ยให้ดูก่อนนะครับว่า ขั้วสีเนี่ยสีไหนนะครับถ้าเกิดส่วนมากเนี่ยขั้วสีแดงเนี่ยเป็นขั้วบวก แล้วก็ถ้าเกิดไม่รู้ก็ดูตามตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีเขียนบอกอยู่เห็นไหมขั้วลบขั้วบวกเห็นไหม ให้เราเอาขั้วบวกจากอีกลูกนึงไปหาขั้วลบจากอีกลูกนึงพอนึกภาพออกไหมขั้วบวกขั้วนี้ไปหาขั้วลบขั้วนี้อ่าใช่แล้วก็ขั้วบวกขั้วนี้ไปหาขั้วลบขั้วนี้
อย่างเงี้ยนะ
ขั้วบวกขั้วนี้ไปหาขั้วลบขั้วนี้
เนี่ยเนี่ย
ขั้วนี้ก็จะเป็นไฟใช้ไงก็ขั้วลบไฟใช้ขั้วบวกไฟใช้จะอยู่ตรงนี้ ที่เราจะดึงออกไปหารถ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวให้หลังทำให้ดูนะครับว่ามันจะทำเป็นหรือเปล่านะครับผม อ่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราอนุกรมแบตเสร็จทั้งหมดสี่ลูกแล้วนะครับก็จะหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการต่อระบบเอาไปใช้งานนะครับผมก็คือ เราจะก็จะได้ขั้วบวกเอ้ยเราจะก็จะได้ขั้วลบกับขั้วบวกนะครับผมโอเคให้เราใส่ขั้วลบก่อนหลังเอาขั้วลบมา อ่าขั้วลบมาขั้วลบมา มา ใส่ โอเคมาต่อไปขั้วบวกใช่ขั้วบวกต้องระวังนะครับมันจะมีอาจจะมีป๊อกๆแป๊กๆบ้างอันนี้น่าเสีย
อ่า
น่าเสียน่าเสียลองแตะๆดูก่อน นะเห็นไหมนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อ่า
แตะแตะแตะดูมันต้องกลัวมันช็อตล็อกเออเห็นไหมมันจะแป๊กๆแป๊กๆอย่างนี้นะครับผลสรุปก็คือ
กล่องพังครับ
<laughs> เราก็คิดว่ามันใช้งานได้นะครับแต่ผลสรุปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องรื้อออกมาดูว่าเป็นที่อะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่กล่องแหละ นะครับเพราะว่ารถคันนี้จอดไว้ข้างนานเราไม่รู้ว่าหนูเข้าไปกัดสายไฟอะไรหรือเปล่า
ว่าแบตเสียบก็ติด
เออเพราะว่าแบตเสียบเนี่ยแบตโวลต์มาปกติแต่ว่าทีเนี้ยมันบิดไม่ไปเลย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวคิดว่าตอนแรกเราคิดว่ามันจะขับได้ไงเราจะลองขับให้ดู แต่ทีเนี้ยมันขับไม่ได้ เราก็ต้อง
ผมจะเอาไปต่อ
เออทำใจแล้วไปต่อนะครับเดี๋ยวเราจะลื้อออกมานั่นแหละเราจะลื้อออกมาแล้วก็เดี๋ยวคันนี้จะทำแบบว่าเป็นทรงหล่อๆหน่อยทรงเดิมๆหน่อยแต่ว่าเอาให้มันใหม่กว่านี้ ฮะ
ตรงเชงมานะ
จะเอาทรงเพลงเหรอ น่าสนอยู่นะ เอาแบบต่ำๆเตี้ยๆเลี่ยดินเหมือนคันนั้นอะ
คันแดงด้วยสวย
เออ น่าสนนะไอ้หลังอย่าอย่าหาพูดเดี๋ยวกูเอาจริงนะกูบอกก่อนเลย
ตรงเชง
น่าทำนะสีแดงแรงฤทธิ์นะครับแต่ถ้าผมก็อยากทำเป็นสีเขียวอยู่นะแต่ทีเนี้ยชุดสีมันเป็นสีแดงแล้วหรือทำสีเขียวเองแม่งเลย
พูดแม่เลย
เออเพราะว่าเดี๋ยวหาสีแบบสีเกรดดีๆมาทำ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปจับจีรถไอ้หลังให้รู้คันเนี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ชาร์จแบตทิ้งไว้อยู่ตอนนี้แบตเต็มละก็รถไอ้หลังตอนนี้สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วโช้คหน้าเด้งแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาออกมา เคลือบน้ำมันหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วสนิมมันแดกสปริงมาแล้วเอาไปจับ G ให้เพื่อนดูว่าคันเนี้ยจะวิ่งได้สักกี่ G แต่ผมบอกเลยว่าเราทำ step นี้ต้องมีทะลุให้ถึงร้อยเนาะ
มันต้องมีรถร้อยอยู่แล้ว
เออต้องให้ทะลุร้อยนะครับไม่งั้นก็คือยัง
ผมจะลองแบบไม่หมอบ
ฮะ
ไม่หมอบดีกว่า
เออลองลองไม่หมอบดิว่ามันจะทะลุร้อยไหม
นั่งนั่งเลยอะ
ถ้า step นี้ไม่หมอบทะลุร้อยก็ถือว่าโอเคผ่านถ้าเกิดมันเกินไปมากกว่านั้นก็ถือว่าแถมนะครับบอกกันเลยว่าล้อเนี่ยผมใช้ล้อพันวัตต์นะแต่เป็นพันวัตต์ของ คิว วัน นะครับไปหาดูกันได้นะครับเพราะว่าพันวัตต์ คิว วัน เนี่ยข้อดีคือว่า มันสามารถใส่ disc ได้ นะครับเห็นนะมันจะเป็น disc เลย นะครับแล้ว disc เนี่ยผมก็ใช้เป็น disc ของ อี ทู นะครับแปลงใส่เอานะครับขาจับก็แปลง
ที่ยางยังเหนียวอยู่เลย
ฮะ
ยางยังเหนียวอยู่เลย
เหนียวดี burn ขนาดนั้นอ่ะดูหน้ายาง burn ไปเมื่อวาน นะครับเห็นไหมพวก disc ปั๊มขาจับปั๊มผมก็แปลงเอานะครับเชื่อมเอาแปลงเอาตัดเอาให้มันได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าไอ้ขาจับปั๊มตัวเนี้ยผมอ่ะตอนแรกอ่ะผมตัดทิ้งไปแล้วทีเนี้ยมันเสียผมก็เลยมาเชื่อม นะครับก็ทำไปเรื่อยอ่ะจนมันจนมันได้อ่ะนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าสีเนี่ยให้มันโครงเป็นสีนี้แหละสภาพโครงก็เป็นสภาพโครงสีนี้แหละ
หนกไง
เออเป็นรถหมกเป็นรถทรงเชงจัดเลย
หนกเม็ด
อืม นะครับก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพราะว่าไอ้คันนั้นบอกไปแล้วว่ามันไม่ติด เนาะ มันไม่ติดเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็มารื้อแหละนะครับรื้อทำสีโครงดีกว่าแล้วก็ทำความสะอาดให้มันแบบว่า ขับได้ นะครับล้อผมว่าน่าจะใช้งานได้แหละแต่กล่องพัง
แต่ถ้าเปลี่ยนกล่องก็น่าจะได้เปลี่ยนล้อเลย
อืมนะครับแต่ล้อผมมีเยอะล้อสามร้อยห้าสิบวัตต์ล้อห้าร้อยห้าสิบวัตต์
ล้อเต็มบ้าน
เออล้อแม่บ้านเพียบเลยตรงนู้นนะครับผมก็เดี๋ยวเอามาทำขับกัน นะครับเอาไว้ซื้อของก็ได้หรือว่าเอาไปทำ
เดี๋ยว
ซิ่ง
วันใดวันหนึ่งจะยกคันนี้ไปแข่งคันชมพู
เอออันนี้ <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนคอมเมนต์หน่อยว่าจะทำคันนั้นเป็นคันใช้งานหรือว่าทำทรงเชงแข่งกับไอ้หลังเชื่อกันคอมเมนต์คันทรงเชงตอนนี้ของไอ้หลังอ่ะเสร็จสมบูรณ์ละแต่ทีเนี้ยมีอีกคันนึงเอาไปทำทรงเชงแข่งกับไอ้หลังดีกว่ามั้งน่าสนน่าสนนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมฝากกด
ไลค์
กด subscribe ให้ช่องติ X สอง ด้วยนะครับแล้วฝากกดติดตามช่องไอ้หลังด้วยไอ้หลังมีช่องไหม
มี
ช่องอะไร
ติ๊กต็อก
TikTok อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับผมขึ้นให้ตรงนี้
ติ๊งแต่ไม่ขึ้นหรอก
<laughs> ไม่ขึ้นหรอไอ้หลังช่องไอ้หลังมันเกรียนอ่ะช่องมันเบียวจัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะครับลงแต่รูปตัวเองครับไม่มีไฟ
อ๋อโอเคนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวไปจับ G คันนี้ให้ดูนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันวิ่งได้สักกี่ G นะครับสำหรับรถไอ้หลัง step นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไปแล้ว ผมไปนั่งเบียวไหมครับต่อละ
โอเคไป
ฮาว
<laughs> อะไรนะ
ฮาว